โยมให้ทานเป็นอติเลกให้ทานมากมายเยอะแยะเลยแต่โยมไม่รักษาศีลไม่ภาวนานะโยมไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะยามานะดาวดึงยามาดุสิตนิม,มานราดีไล่ไปถึงปารณีมิตรวัสวัตติแต่หลังจากตายจากเทวดาพวกนี้แล้วก็ไปเกิดในนรกในเดชานเพลพิสัยเราคุยกันไม่จบต้องคุยให้จบถึงตอนเทวดาตายด้วย พระพุทธเจ้าได้คุยจบลมตายไปไหนเทวดาตายไปไหนไปนรกกันหมดนะและเท่ากับดินมหาปตพีที่รอดกลับมาเป็นเทวดาและมนุษย์อีกเท่ากับเศษดินปลายเล็บให้ทานมาทุกประเภทเลยพระสารีบุตรเป็นคนถามนะบอกให้ทานยังไงได้ผลใหญ่นิสงใหญ่ให้ทานยังไงไม่ได้ผลใหญ่ไม่ได้นิสงใหญ่พู้เจ้าบอกสารีบุตรคนบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยความหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสังสม คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้เคยคิดกันบ้างไหมเคยทั้งนั้นเลยใช่ <c oughs> ไหมไอ้พวกนี้ตายไปจะไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตูมหาลาชิกะแต่เมื่อสินส้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามี่าผู้ที่สองคิดว่าให้ทานเป็นการดีไม่คิดแบบแรกไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสม ไม่คิดว่าเราตายไปจากได้สุวผลของทานนี้แต่คิดว่าให้ทานเป็นการดีคิดแค่เนี้โยมก็เคยคิดเออให้ทานไปเถอะแหมทําความดีนะ่ะใช่ไหมพวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดิ่งสูงขึ้นมานิดหนึ่งแต่หลังจากตายแล้วก็เป็นอาคามีต้องกลับมาสู่สังสารวาัตไม่พ้นนรกอีกเหมือนกันอีกพวกหนึง่งไม่คิดทั้งสองแบบแต่คิดว่าให้ทานตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทํามา,เ,าเคยไหม เคยนะเอาข้าวเอาน้ําไปให้ไปถวายที่นั่นน่นนี่พวกนี้ก็อาคามีเหมือนกันไม่พนน้นนรกนะอีกพวกหนึ่งเขาจะคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าเขาจึงถวายข้าวน้ําผ้ายุดยานระเบียบของหอมเครื่องรูปร้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทิพพมไฟแก่สมณะหรือเปล่าครั้นตายแล้วเขาก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดานะไล่ชั้นสูงไปอีก นะไปเป็นเทวดาชั้นดุสิตนะอีกพวกหนึ่งให้ทานเนี่ยคิดว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมณัตใจซึ่งอันนี้ก็มีสอนกันเยอะให้ไปเถอะสบายใจสุขใจก็พอแล้วใช่ไหมไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าปัณลนิมิตตวสววตีเป็นเทวดาชั้นสูงที่สุดในชั้นกามาภพยังมีสูงอีกคือชั้นลูปภพบและอรูปรภพอีกเยอะเลยนะปัณละนิมิตตวสัวตีตายแล้วเป็นยังไง เป็นอาคามีอีก e, เช่นกันไม่พ้นนรก